สวัสดีค่ะ เบส คำสิงห์ ตอบดราม่าให้เอมหนีไป รับเครียด วอนทัวร์ไปสายอื่นบ้าง มั่นใจดูแลแฟนดี ผู้ชายชมตรงสเปคก็เป็นเรื่อง ลงที่หนู หนูผิดอะไร เบส คำสิงห์ ตอบดราม่าให้เอมหนีไป รับเครียด วอนทัวร์ไปสายอื่นบ้าง มั่นใจเป็นคนหนึ่งที่ดูแลแฟนดี หลังจากเอม สรรเพชญ ลูกชายสุดหล่อของพิธีกรดังดู๋ สัญญา ออกมาเผย เบส รัตน์วนี คำสิงห์ ลูกสาวบาส สมรัก ตรงสเปค ทำเอาแฟนๆ กรี๊ดเชียร์กันหนัก บอกเป็นคู่ที่เหมาะสมมากๆ เบส คำสิงห์ ถึงกับยกมือไหว้พร้อมบอกว่า ขอบคุณงามๆ เลย ไม่รู้เขาตอบเป็นมารยาทหรือตอบจากใจ หรือตอบอะไรก็แล้วแต่ แค่เขาพูดถึงหนูก็เป็นเกียรติแล้ว เพราะเขาหล่อมาก ขอบคุณมากจริงๆ อย่าหลงตัวเองขนาดนั้นเลย ชาวเน็ตก็จ้องเราเยอะอยู่ ส่วนดราม่าบางความเห็นที่บอกว่าเอมหนีไป เบสตอบว่าโดนหนีไป หนีไปเต็มเลย หนูเนี่ยต้องหนีชาวเน็ต หนีจากโลกนี้ก่อน หนูเครียดนะ เอาจริงๆ ดราม่ามาก็ไม่พ่อบ้าง ก็เนี่ยใครก็ไม่รู้พูดถึงหนูบ้าง แล้วก็ลงที่หนู หนูผิด เป็นเกียรติที่ทุกคนนึกถึง หนูไม่เคยคิดว่าหนูไม่ดี เพราะหนูมั่นใจว่าหนูดูแลแฟนหนูดีทุกคน มั่นใจใครเป็นแฟนหนู หนูดูแลดี แค่ไม่นอกใจ คือเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว หนูไม่เคยนอกใจใคร โสด พูดความจริงก็ไม่มีใครเชื่อ คนสวยก็โสดได้ อินบ็อกซ์ตอนนี้ไม่มี ขายแต่ของ วอนรถทัวร์ไปสายอื่นบ้าง สายเบส คำสิงห์ค่อนข้างที่จะเต็มแล้ว พอแล้วกับเบส คำสิงห์ ต่อไปนี้ขอเรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิต ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ